พี่น้องเปิดมาก็กินตุงตุงขึ้นมาใส่ดังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้แม่นเฮางดไปเฮือนดีเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่าสิไปภายในมื้ออื่นพี่น้องมื้อส่งสการเนาะ เพราะว่าไปก็บ่ทันหมู่พี่น้อง เพราะว่าบ่ทันเวียกทันงานอันใดเพราะว่าช่วงเฮาว่างผัดเวียกก็เบิดแล้วหั้นนะพี่น้อง ก็เลยสิขอไปมื้ออื่นซะ พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อีหยังอีกอันนะซุ้ม สูบเพชรบดอีก
ชูเพชร
เขาสมาอยู่กับเพาะคอยเทเด้คอยก็อดบ่ได้เลยเนาะขอซิมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อจักบาท พี่น้องจ๋า
แซ่บแซ่บแซ่บ
จังได้เฮาก็อดบ่ได้เลยพี่น้อง ขออนุญาตบัดคำเด้อกระเพาะเอ้ย เขาอยู่อะโพดเพชรบ่จักสุม
บ่นะบ่ใช่เป็นไรอีร้อนกินบ่ได้
บ่เพชรมึงน่ะเติบหนึ่งกูอยู่ ทางก็ได้จนลั่นอยากจ้างสุมเอ้ย
มันเป็นอันมะกอกเด้
นำมากอกบ่
ใส่มะกอก มันจะจางกอก
คือบ่อยากข้าวคืออยากข้าวปุ้นนี่เนาะไม่ข้าวหัดบ่อยาก มีคำที่สองพี่น้อง ใช่เบิ้งเบิ้งเบิ้งอีสาวแต่งหน้าให้นะ โมเบิ้งหาสีหน้าสีตาสีปาก อีสาวคือเฮ็ดแต่ร้านนั่นนี่หวะอีสลับนี่หวะ สุปเฮ็ดบดพี่น้องมักถั่วกินกับกับบ่มีมาสุม ผักกับบ่มีจักเส้นพี่น้อง กล้วยองค์ทองเด้ หันหน้ามาดูฮะ
โอ้บริจงให้ร้อยซับ
โอ้เนาะสุม
ลืมนี่รอ
บ่มูเบิ้งฮะอ่ะนางแต่งหน้าได้นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งมูเบิ้งเบิ้งเบิ้งหน้านะลูกพี่พี่ หันหน้ามา อุ้ยสีหน้าสีตาสีซบสลับเห็ดไหป้าโท ลืมลูกกูอีกแล้วสิได้จูบให้ลูกกูอีกแล้วนี่นะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อีบ่าวลืมลูกอีบ่าวเบิ้งเบิ้ง บ่าวสุ่มลืมแม่สิจูบให้มาแม่จูบมาสิล้างน้ำให้มา
วันน้ำหายากินแบบ
นั่นแหละแต่จักจ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้สิมาเห็ดกองแม่ได้บ้านนี่ มามาแม่ไปจูบล้างน้ำให้มา เบิ้งลูกเบิ้งเบิ้ง
เมื่อจะพามาดมนะ
มันเป็นออกแล้วพอดีไปพ่องัวเทือกสาม
ชุบ เอาไปเขาสองติ๊บ
สบายดีเด้อพี่น้องเบิ้งลูกเบิ้ง มาแม่สิจูบให้มาโอ้ยกระบต่างยังซ้ำกินพุ่นเลยพี่เนี่ย
บ่ที่เขาบนอยู่นี่ได้เดียว
ฮะ
เขาบนอยู่นี้
เอาลูกมาพี่พี่มากินพี่อะ
มาต้องนำนะ
เอาทุกวันนี่ เอาพามานั่งควงตัวนี้พี่
จะกูใส่จานเลย
โอ้ย
มาเลยไปกินอยู่ปะ
มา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 เอาลูกอันเนี้ย
ของอีร้อยนี่
บัวอยากให้กินลายลูกขับปุ่นขับปาดนี่
โอ้ยงามเลย
มันแต่งตัวงามได้อีหมูนี่เอาลูกอ่ะ
เนาะ เข้ามา
โอ้ยอ่ะอีนี่เอาไปอ่ะ มาชูมามามา
เฮ้ย
กูจะมาอยู่เบื้องนี่ซูมาอยู่เบื้องขับปุ่นเรือซูสิกินขับปุ่นหรือกินยังก่อน
มา อยู่เบื้องนั้น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้นั่งเลยนี่บ่ได้
เป็นอะไรเออ
ต้องนั่งพี่
อยู่กับแม่ลูกอยู่กับแม่อยู่กับแม่แล้วอยู่กับแม่
สบายดีพี่น้อง
ได้อยู่กับแม่เออมา นี่แม่จูบให้มันเนี่ย โอ้ยอยากเด้อันเนี้ย
เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ยติบข่าวหน่อยเฮ้ย
เออทิบข่าวอยู่เบื้องโพทิบหนึ่ง อุ้ยข้าวโพดว่าเห็ดแต่ลูกกูเนาะอันนี้เนาะสีหน้าสีตาอ่ะอย่าไปบังกล้องสีกมาพี่ ไอ้
บอกเหรอ
นี่เออ โอ้ย
ไปกล่องละ
บ่ได้เป็นถ่ายดอก บ่ได้เป็นถ่ายดอกอันนี้นะมาส่องเบิ่งซื่อๆเบิ่งในบ่สูงสดงัดข้าวปุ้นนะเบิ่งในผู้ มาอีแม่สิถ่ายอันบ่สูงงัดเขาตำข้าวปุ้นนี่มา
คำขาวเจ้ายังฟ้องคำเด้อ
ไอ้ ไอ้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 
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง
เอาไหม
ไปเวียกก่อน
ไปเบียกไปเลย
เวียกเคี้ยว
ไปเคี้ยวเลย สบายดีสบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินตำข้าวปุ้นเด้อมาพี่ล้ำกินข้าวให้ลูก
มาแม่จูบให้มา
มา
<laughs> โอ้ยงามเด้
โอ้ยแต่งหน้าแต่งตาโอ้ย
โอ้ยลูกสาวไฟเด้หลานสาวไฟเด้สมงามแต่เด้เนาะ
พอโหลดโทรมาอย่างเนาะ
ไม่ลอย
พอโหลดเอาเบอร์อีพ่อน้ำกูโทรมาให้เจ้าให้พาไปใส่เนาะ
แต่งซื้อเครื่องรถไปจ้ะ ซื้อเครื่องรถนะ
แล้วไปซื้อให้พ่อไปแล้ว
ล้างเอาเนาะเอาเบากะ
ลืม
ซื้อเครื่องรถให้พ่อ พ่อเป็นโทรมาได้บ่คะพ่อถ่ายหูปมาให้เด้ อีพ่อเรามาส่งอีแม่เด้เรามาถ่ายเอาหกเครื่องรถเลย
นะ
ซื้อแล้ว
ระเบิด
แต่คือเอามาอันเดียว
เกี่ยวพี่น้องเลย
แต่คือเอามาอันเดียวจะไปอยากให้เขาเกี่ยวน้ำบ่
ซ้ำจูบให้ลูกกูกระเพาะขึ้นแล้วก็นี่ กับสดสองคำ
ว่าเลยฮึ
อ่ะนางงามๆเนี่ย
เนี่ยนะจะเข็ดเอียง อย่าบอกพะโล้เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปุ้นนี่ กินบ่เป็นมือเดียวนี่
จากแข้ง
กินบ่วงเดียวกินบ่เป็น ผักอันนั้นเด้อเนาะผักเกษตรเนาะโอ้ยลืมอยู่น้อง
นี่น้อง
เสียดายเด้
พักมีกับบ่ได้ไปเก็บพี่น้อง
ผักกระยางไปเอาดิ
จะจวดกิโลต้องห่วง
ลืมเลย บอกไปหา ไม่หมดหรอลืม
จะไปหาไปห้องมึงกิน
หาไม่เรื่องฮะ
ผักเกษตรเดี๋ยว
พักเกษตรบดึด
เมื่อกินหมกแก้วเป็นพักเกษตรกร
เอากูบอลสดนะกูไปแล้ว กูสดเลย
มีคนมาขายบานตู้ตาเจ้าบ่
บ้านยัง
บานเดียว
บาไป
บ้านแบบบ้านเดียวเอามาใส่
บานเดียว
ไม่กีบเดียวนะ
ไม่กี่เดียว
ทางหลังนะ แม่ซามบ่บ้านใหญ่
ทั้งมาทั้งอะไรใครมัดผมก็เลยมากี่เดียว ไปว่าแค่หนึ่งนะ
บ้านหน่อยบ้านใหญ่
ใครจะมัด
บ่เข้าใจ
ไม่กี่เดียวนี่ก็บอกเข้าใจจนว่า เบิ่งโทรศัพท์เขาเลยเข้าใจ
คันบ้านใหญ่นี่มันต้องอัน คือทางไหนมันต้องสองกีบอยู่แล้ว คันกีบเดียวมันสิเตือย
เขาบ่ได้เห็ดลาย
มันช่องคือเปล่า เข้าห้องไม่นะไม่แผ่นเดียว
เขาเจ้าบ่ได้เห็ดลายเขาเจ้าเห็ดลายกลมๆโค้งเลยแผ่นเดียว
แผ่นเดียว
เออ
นะเป็นวักอยู่คือปงเยี่ยมเฮานะมันชอบเขาอยู่แต่ว่าลายมันนะเขาเห็ดเป็นกลมๆหั่นเด้
เฮ็ดไม่แผ่นเดียว
เขาห้องแป้นแผ่นเดียวเขาห้องไม้แผ่นเดียว
เท่าใด
กีบ600
แพง กี่บกร้อย
หักไม้แดงไม้เขาเจ้าเอามาแต่
ไม่ก็จะเอาพักแล้ว
เจ้าเอามาแต่
หัวมานานเบิดเทตามกระปุ่นนี่ เบิ้งลูกเบิ้ง
ยังอยากกับ
แม่ล้างให้ก่อน
ไม่ได้จงไงเลย
จูบมันก็ยังเพชรอยู่นี่เอ้า เอา ซ้ำตาหนกเข้าซะเลย
เอานอนไปเอางัว
งามเด้
เพชรเด้กูก็ยังเพชร
ไปเอางัวมาไปตื่นเลย
ไปนอนท้องเต๋ออยู่แล้วเผื่อตัวเองสิไป
ไปเผางัวก็เฮิงตื่นเลย เผางัวมันซ้ำตายเกิดจุกมัน
ลงมาซ้ำเองลูก บอกโทรหาพ่อมึงพ่อมึงลงมาซ้ำง่วงง่วงมันจะทำ
พ่อนะมู
เงินคุณยาน
จากอยู่หน้าห้อง
สรุปว่าสู้กินยังกันแน่เดี๋ยวนี้นะ
มัดของเรา
อ้ายนางงามๆเนี่ยอ้ายกล้องป้านะเบิ้งเบิ้งโอ้ย แม่ก็อยากกินข้าวเดี๋ยวนี้อะว่ามันยังเป็ดตัวนี้พี่อะ
เดี๋ยว
โอ้ยแสบกระเพาะได้บัดนี้
เดี๋ยว ไปรถถีบไปให้พ่อเก็บผักเกษตรให้แม่เนี่ยนะ
อืม นอน
ก็สิอิ่ม
นอน
มันเป็นอะไรมันก็ขมั่งขแมงอยู่กับผัก
นอนนอน
อยากกับหนูกับฉุมกับบ้า
เอาไปวนคิดป่าแต่ลูก
อันเดอันเด
อย่าไม่ไว้อย่าพาอีลอยไปมันไปอีลอยนะมันดีนะออกมาออกมาตัวนะ
ออกมาออกมาออกมา
ออกมาไว้
ออกไปออกไป
ป้าตัวแป๊บเดียวเขาปุ่นเขานะเบิ้งไงไป พอหมูพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เส้นยีข้าคอนะ
สดหายสบายเนี่ย
จี้เขาพี่น้องจี้เขาจี้เขา
เกิดหายกัน
เออเบิ้งเบิ้งเบิ้งเห็นบ่ผสมกินนะ
หายสามหมื่นกับพ่อเท่า
โอ้ยอยากนำเด้ อยากนำเด้
เขาเสร็จเขาเสร็จ
อยากกินตาหมี่เด้บ่กินตาหมี่แต่เหิงเลย
บ่มักกูละตามีนะ
กุนน่ะแซ่บ
ตำข้าวปุ้นนั่นกินน้ำได้ก็ได้
ตั้งข้าวปุ้นก็อยากอยู่หาได้จากบางลูกเขาสดนะ
เพิ่งได้เบิ่งดังปุ๊บ
มื้อนี้ถ้าแม่ปะทุละก็เลยออกมาพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด ยันอีหมุบ่อยู่นำอันน้าสาวมันปานใด บ่เคยอยู่นำ
มันเหลือ
ป้าโธ่
เราจะให้
เห็นเขากินก็แสบกระเพาะแหละ อย่าอักพอแล้วลูกบ่กินก็อย่า
พอเด้อ
มันเผ็ดแม่ผู้จูบหันจนปากจนอันอะไร
ประเภทอีแม่เฮ็ดบ่ถือกันเลย
บ่แล้ว
ประเภทอีแม่แล้ว
มาแม่เอาให้มาเบิ่งให้แม่เบิ่งหน้าก่อนแม่ปิดคลิปแม่สิไปจูบให้มามา อยากอยากอยาก
บัตรปิด
เอาเด้อ
มามาแม่สิไปจูบให้มาเบิ่งหน้าก่อนเบิ่งหน้างามๆก่อน เบิ่งหน้างามก่อนเบิ่งหน้างามก่อน โอ้ยหน้างามบัดสิหายโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช่หน้างามนะเบิ่ง
กินบัตร
อำลาพระเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย
อืม
เบิดจังปิดว่าซั่น <laughs> มามาทำไมไปจูบให้มาเขาว่าเบิดจังปิดพี่น้อง เขาบอกให้ปิดคลิปเอา เออมาเออมาไม่จูบให้มา มายั่วใจลูกกูนี่
หมดแล้วพอ
อืม
เดี๋ยวไปก็พอดีเด้
โอ้ยละมาพอเอง พอจะบอกกินข้าวติ
แต่บ่กินมาพอจะไปใส่
มาลงบ่
ลูกเรือโทรมาเจ้ายัง โอ้
ไปนี่ก่อนเดียว
ได้ไปไพ่ไปรักสาว
ไปยังไง
เอาโบไปปัวไป
บ่ใส่ หืม
มันบอกฮอดรถอ่ะ
บอกเขาบอก
แล้วเช้าคันนี้ไป
ขั้นใดก็บ่ฮอด
มันเป็นหยัง มันคือว่าแล้วคันนี้ก็
ขั้นนี้ไกล
ใกล้ๆนี่นะ เพื่อพอกล้องเอาไปว่านี่เป็นหยังลุงขึ้นมาเอาซะลุงไปซะ
ลุงไปนะ
เบิ่งเบิ่ง
เราตัดต้นกล้วยมันเอาลงมาเลย
อืม
เฮ็ดบ่สู หืม
สุดยอด
แบะเฮาน่ะไปไกลไกล
อย่าลืมเด้อบัดนี้เด้อคันเป็นเสร็จแล้วจงไว้ให้มันโหลดอีหมุกนะ
ไปหอใจ มันไปหอใจ
ไก่เที่ยงเขาอีกชั่วโมงเลยป้อ
องเชียงเขาสวยแล้วกู
มาเด้อมาเด้อ
มาบ่ซ่า
ตามกระปุ้นตามกระปุ้น
หนักกว่าด้วยเอาไว้
เนี่ยมีบ่ไว้เสย หืมมีบ่ไว้เสย
เอาหนักก่อน
บ่ บ่จำลูกบ่จำนี่กินข้าวปุ้นนี่อันนี้อะ หมู มาพี่อะ อย่าคือตาหนกเข้าอยู่เลยเอ้ย
ตามกระปุ้น
กินน้ำเข้าไปก่อนซาเพชรก่อน
มันต้องมีกุ้งมี
จะกินอีก กุ้งน้องเขานะไปลงสอนแต่เฮงละจะไป
ชูอันลงไปสอนแล้วก็มาอัน
เมื่อแรง
ขัวใส่มาขู่ใส่ตู้ไว้หั้นนะแบบว่า บ่ต้องอัน
บ่ขัวเห็นแหงไว้นะตากเห็นแหงไว้นะ
เออบ่ต้อง
บ่
ตากมันแห้งเลยพอ
กุ้งง่ายนะ แบบเขากินดิบนะตามกุ้ง
กุ้งหน่อยก็แซ่บ ไปกินก่อนเห็นแหง
แหม พี่ลูกน้ำจ้าพี่พี่น้ำจ้าพี่ว่าพี่จะต้องยกลูกพี่น้ำเจ้าคนเดียวพี่บอกกินน้ำสาวก็ยาพี่
ให้กินก่อนปีกอินตัวนี้ลูก
พี่กินตัวนี้ ป้าให้สาว
โอ้ตายฮะโอ้ตายโอ้ตายฮะ
อันนี้
โอ้ตายฮะโอ้ตายโอ้ตายโอ้ตายตายโอ้ตายตายโอ้ตายโอ้ตาย อะไร บ่ได้ยาเลย
เพิ่ง เพิ่งระเบิด เพิ่งระเบิดกินกระปุ้นพี่น้องเอ้ย
อยากลิ้นน้ำนะหืมญาติกันละหือ
มันเผ็ด
ขนาดบักลายยังได้ข้าวสองคนได้นะนะ ข้าวสองคนได้ประมาณ2 โลพี่น้องออก เนี่ยเพชรได้ลูกกูกับขนาดว่ากูจูบมาได้ในสู ทั้งจูบทั้งล่าง
เรื่องของไฟของมัน
ขี้มูกไหลนะ
พอเด้อลูกเด้อ ไปปูดใส่เขาซะแหละมาบังกล้องเขาในเขางัดกันอยู่นี่นะโอ้ย
อะไร
เบิร์ดเอเซพี่น้อง ปาโถ
เอาในผักบกนะบวกมันยังติดไว้อยู่
อำลาพระจากพี่น้องพอกันคลิปหนา
บอกกันคลิปหนา
สู
แซ่บ
เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นโลกับบ่พ่อเนาะสู
แซ่บๆ
ตามนี่ก็ประมาณโลหนึ่งเนาะสุม
โลหนึ่งได้ซื้อมาวันนี่ โล5,000
ประมาณคนละโลตกใส่คนละโลพี่น้องเอ้ย
โลหนึ่งสองคน
บริสุทธิ์น้ำเขาบันนี้งานแต่ตามข้าวปุ้น ปลาเขายอมอยดาล่า